นี่คืออยู่ช่อง JAIJAI1125 นะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่มวงแหวนอัญเชิญ 2 อันนะครับ ของคิโตะแล้วก็ skin นะ ผมมีอยู่ 216 คัมภีร์ครับ ดูซิว่าจะสุ่มได้อะไรหรือเปล่า สำหรับตอนแรก เขาว่าจะได้อะไร ได้รูน สุ่มไปต่อครับ ได้ skin โมเลนมานะครับ skin heroic อันนี้ในนี้ผมขาดแค่ของโอมานะครับ ลองสุ่มไปสุ่มได้อีก 20 รอบครับ เหลืออีก 66 คัมภีร์ครับ ก็สุ่มต่อได้อีก 5 รอบ จะไม่ได้นะครับ สุ่มอีกรอบหนึ่งครับ ก็ 200 คัมภีร์ได้มา 1 skin ครับ มาสุ่มของเอฟเฟกต์อันนี้ ยังไม่แน่ใจผมมีทุกอันหรือยัง น่าจะเหลือกรอบรูปครับ นี่ผมมีแล้ว อันนี้น่าจะมีเกือบหมดนะครับ สุ่มต่อ 2 รอบครับ กล่องนี้นะ สุ่มรอบสุดท้ายครับ ได้เป็นกล่องครับ ลองไปเปิดกล่องดูครับว่าจะได้อะไร 4 กล่องครับ ได้บัตรเช่าตัวละครนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ช่วย Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ